เฮ้ย เหลืออีกรอบหนึ่ง อ้าว เข้ารางวัลใหญ่ละ เข้ารางวัลใหญ่ละ น่าจะมีลุ้นนะ รอบนี้ของเรา ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดู แอบเสียวเหมือนกัน ได้มา 4,000 แล้วเหลืออีกรอบนึงเนี่ย อ้าว เข้ารางวัลใหญ่อีกแล้ว คงได้ไม่ขาดทุนแล้วแหละ แต่ว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องกิ๊งก๊องแก๋วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บของ Joker Family นะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกับเราเนี่ย ก็แอดไลน์มาได้ที่ @joker899 นะ ก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้ากันด้วยนะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมในค่ายนี้เลย Pragmatic Play หรือว่าค่าย BP นั่นเอง เกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะ ชื่อเกมว่า The Dog House นั่นเอง เกมนี้เนี่ยสามารถซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเกมกันสักหน่อยนะคะ ก็ไล่ตามเลยนะ จ่ายมากจ่ายน้อยก็จะเริ่มจากตัวหมา แล้วก็มาตัวพวกตัวสัญลักษณ์พวกนี้นะ แล้วก็ถ้าบ้านหมาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y ก็จะแทนสัญลักษณ์ตัวอื่นๆ แล้วก็ถ้าเข้าโบนัสนะ ก็คือตัว scatter เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลย รูปตีนหมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า โอเค เรามาเข้าเกมกันแล้วนะ เกมนี้ bet ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 6 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะซื้อ free spin กัน เรามีเงินมา 6,000 นะ เอาที่ bet ละ 60 แล้วกัน ก็ซื้อ free spin ไปเลย 6,000 โอเค ซื้อ free spin ละ เข้าโบนัสละ โบนัสมาดิ ซื้อ free spin ขนาดนี้ โบนัสมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกที่ 7 สปินฟรีพอแล้วกันนะ เอาน้อยๆไว้ก่อน มาเข้าสปินละ ได้มาก่อนแล้ว 225 นะ เอ้ย 228เฮ้ย เข้ารางวัลไนท์แล้ว เฮ้ย จบที่เท่าไหร่ ถึงพันไหมนะ ไม่ถึงนะ 936 เอง รู้สึกใจเสียวๆยังไงไม่รู้นะ คือไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือเปล่า นี่สิ ซื้อไป 6,000 แต่ว่ารอบหมุนฟรีจะหมดแล้วอ่ะ แอบกลัวขาดทุนเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้วมั้ง เนี่ย มาลุ้นกันตรงรางวัลซูเปอร์ตรงนี้นะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ จะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนดูจากอันนี้ได้เลยเนี่ย เอ้ย เท่าไหร่ เฮ้ย 3,096 โอ้โห ขาดทุนย่อยยับเลยนะ เราซื้อไป 6,000 ฉัน ซื้อ free spin ได้มา 5,400 เอง ขาดทุนไป 1,000 อ่ะ เฮ้ย ซื้อ free spin ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้กำไรนะเนี่ย ขาดทุนไป 1,000 อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ bet ละ 30 ใช่ไหม ซื้อ free spin 3,000 อ่ะ เรามีเงิน 5,000 เอาเล่น 3,000 ละกัน เดี๋ยวขอเข้าซื้อ free spin อีกรอบหนึ่งนะ เราจะต้องเอาทุนเอากำไรเราคืนมาให้ได้ เข้าโบนัส เราจะเลือกที่เอา 7 สปินฟรีเหมือนเดิมแล้วกันนะ เอาน้อยๆไว้ก่อน ได้เยอะมันก็กลัวจะหมุนไม่ได้อะไร เราจะสู้กันอีกรอบหนึ่งนะ กับการซื้อ free spin อีกรอบหนึ่งของเรา ถ้ายังขาดทุนอีกก็คงต้องพอแล้วแหละ เอ้ย เฮ้ย เหลืออีกรอบหนึ่ง อ้าว เข้ารางวัลใหญ่แล้ว เข้ารางวัลใหญ่แล้ว น่าจะมีลุ้นนะ รอบนี้ของเรา ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องดู แอบเสียวเหมือนกัน ได้มา 4,000 แล้วเหลืออีกรอบนึงเนี่ย อ้าว เข้ารางวัลใหญ่อีกแล้ว คงได้ ไม่ขาดทุนแล้วแหละ แต่ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ดูตัวเลขข้างหลังนี่โหไป 8,000 9,000 แล้วนะ เฮ้ย 16,000 อะ ทั้งหมดรอบนี้ได้ 20,000 กว่าบาทเลยนะ 21,000 อ่ะ เราซื้อ free spin ไปแค่ 3,000 เองอ่ะ รอบแรกซื้อไป 6,000 ขาดทุน รอบนี้ซื้อ 3,000 ได้มา 21,000 อ่ะ เอ้ย คุ้มเกินคุ้มเลยอ่ะ โอ้ย ก็โอเคนะ เราได้กำไรมาเรียบร้อยละ โอเค ก็ฝากกดติดตามช่องกิ๊งก๊องแก๋วด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้เราได้กำไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน